ผักอันเนี้ยแพงๆป่ะนะ สามหัว บางร้านเนี่ยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าคน แล้วแตลาด
I'll be alright.
โอ้ย เอาปลาแดกบอก
อือฮึ
เอาปลาแดกให้
อือฮึ เออ ไม่เอามันไม่อร่อยหนูกินไปหนึ่งแล้ว
กินให้หมดเลย เห็นไหมเอาอันใหญ่ กินผักไม่หมดนี่พอให้กินเหรียญ อ้าว
อืมอืมอืม ทำไมต้องกินอ่ะ อืมอืมอืม ฮะ
กินผักโตขึ้นมันจะได้ตั้นใส่มันจะดีแม่นเธอสิไปกินแต่อาหาร ข้างนอก
ฉันไม่ได้กินอาหารข้างนอก ฉันมาสวีเดนเธออย่ามามีเรื่องกับฉันเลย
มีเรื่องกับเธอทุกวันนั่นแหละ ไม่กินอาหารข้างนอก อ่าบ่กินยังไงคิดบับเธอก็กินอยู่ มาคิดตัว กินแบบขนมปังเยอะๆนางปวดท้องปวดท้องกินพวก คิดบับ เบอร์เกอร์อย่างสิปวดท้อง
ตัวไหน
ทุกครั้งที่กินที่เธอกินเนี่ยสังเกตดูไหม
อือฮึไม่ ทำไมเธอต้องมีทำไมเธอต้องพูดความไม่จริงให้ปะปะนะ
ไม่กินอะไรเลย
มันไม่จริง
เวลาเธอกินพวกแป้งแฮมเบอร์เกอร์อะไรเงี้ยโทษทีไอ้ที่เกี่ยวกับขนมปังอ่ะเธอก็จะบอกมาม่าปวดท้องปวดท้อง
หนู ไม่ ทุกครั้งหนูบอกว่ามันปวดท้องมันหนูบอกมันเป็นวันที่หนูไม่ได้กินแฮมเบอร์เกอร์และทุกครั้งฉันกินแฮมเบอร์เกอร์ฉันไม่ได้ปวดท้องฉันจะปวดยังไงเธออย่างเพราะว่า เธอมีแต่แค่ไป เธอคิดว่าเธอชีวิตเธออยู่แต่แค่กับผักแต่ฉันก็แต่ฉันจะไม่เป็นเหมือนเธอฉันจะกินอะไรที่ฉันอยากกินเธอไม่ต้องมาพูด liar เลย ฉันไม่ได้ปวดท้อง เข้าใจไหม เธอยังมีเรื่องกับฉันเลย
วันนี้ใครจะมีเรื่องกับมาม่าถ้ามีเรื่องกับมาม่าไม่ได้กินเรียนนะคะ <laughs> นะจะมีเรื่องไหม
เธอคิดว่าเธอเธอเลิศเหรอเธอคิดว่าเธอ อะไรเหรอ
ใช่ฉันนี่เลิศที่สุดฉันเลิศเรียนฉันก็มีอยู่กับฉันตั้งสองชิ้นฉันก็ไม่ให้เธอกิน
เธอรู้ไหม รู้ไหมใครซื้อป๊าป๊า
ป๊าป๊าผัวฉัน
ป๊าป๊าพ่อฉัน
พ่อผัวเอ้นั่นผัวฉันผัวฉัน ผัวไม่ฮัสบันเขาจะ listen to his his wife เขาไม่ฟังลูกเขาจะฟังเมีย
โอเค
อืม เธอถามพ่อเธอตอนมานะ ว่าพ่อเธอซื้อหรือ สามีฉันซื้อ สามีฉันพ่อเธอใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่